I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิเศษแฟนบอลหงส์แดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลมาแล้วบอลปรับราคาเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อัปเดตเต็งแชมป์ร้านพูลเมืองผู้ดีนะครับได้ปรับราคาแชมป์พรีเมียร์อังกฤษหลังตำแหน่งจ่าฝูงเปลี่ยนแปลง ยังยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เต็งหนึ่งเหมือนเดิมส่วนเต็ง2นะฮะเปลี่ยนมือแล้วมาเป็นลิเวอร์พูลขึ้นมาแทนที่เชลซีนะฮะ บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ปรับราคาให้ลิเวอร์พูลแซงเชลซีขึ้นมาเป็นเต็ง2ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังสิงห์บลูพลาดท่าออกไปพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-3 เมื่อวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากเชลซีแพ้ก็ทำให้ตกจากบัลลังก์จ่าฝูงในทันทีหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะวัตฟอร์ด 3-1 และลิเวอร์พูลออกไปเชือดวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ 1-0 ทำให้เรือใบสีฟ้าขึ้นไปนำที่ 35 คะแนนนำหงส์แดง 1 แต้มและสิงห์บลู 2 แต้ม ส่วนทางด้านวิลเลียมฮิลนะครับร้านพูลดังของเมืองผู้ดีก็ยังคงยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่อัตราต่อรองอยู่ที่ 8-15 แทง 15 จ่าย 8 ไม่รวมทุนนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นเต็ง 2 ราคาที่ 11-4 นะครับก็คือแทง 4 จ่าย 11 ไม่รวมทุน ส่วนเชลซีนะครับหล่นจากเต็ง 2 ไปเป็นเต็ง 3 ที่ราคา 5-1 แทง 1 จ่าย 5 ไม่รวมทุนนะครับ เราไปดูอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษก็คือวิลเลียมฮิลร้านดังและก็ร้านใหญ่ด้วยนะครับเราไปชมกันเลยครับ อันดับที่1แมนเชสเตอร์ซิตี้เต็ง1นะฮะเต็ง1แมนเชสเตอร์ซิตี้8-15 แทง15จ่าย8ไม่รวมทุนเต็ง2ลิเวอร์พูล11-4 แทง4จ่าย11ไม่รวมทุนเต็ง3เชลซี5-1แทง1จ่าย5ไม่รวมทุนเต็ง4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด100-1แทง1จ่าย100ไม่รวมทุนเต็ง5เวสต์แฮมยูไนเต็ด150-1แทง1จ่าย150ไม่รวมทุน เต็ง6นะมี2ทีมสเปอร์กับอาร์เซนอลราคาเท่ากัน200-1แทง1จ่าย200ไม่รวมทุนเต็ง8ก็มี2ทีมนะครับเลสเตอร์ซิตี้กับเอเวอร์ตัน250-1แทง1จ่าย250ไม่รวมทุนเต็ง10ก็มี2ทีมนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันกับไบรตัน500-1แทง1จ่าย500ไม่รวมทุนและเต็ง12อาร์เซนอลวิลล่า750-1แทง1จ่าย750ไม่รวมทุนนะครับส่วนที่ไม่ได้กล่าวมานะครับไม่มีราคานะครับ โอเว่นชี้ลูกยิงโอริกี้อาจส่งผลให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลาย ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษกล่าวว่าลูกยิงของดิว็อกโอริกี้ที่ทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปเชือดเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้อย่างหวุดหวิด 1-0 นั้นอาจกลายเป็นแต้มสำคัญในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในบั้นปลายได้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคหงส์แดงครับสามารถเก็บ 3 คะแนนเหนือทีมหมาป่าลอนดอนได้อย่างหื่นจับโดยพวกเขาได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 94 จากดาวยิงทีมชาติเบลเยียมที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง ทำให้สามารถแซงเชลซีที่แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปก่อนหน้านั้นด้วยสกอร์ 3-2 ขึ้นไปสู่อันดับที่ 2 ของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วไมเคิลเอเว่นได้กล่าวถึงเรื่องนี้หลังจบเกมผ่านทางรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นนะครับว่าประตูของเทพดิว็อกโอริกี้อาจจะมีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เหมือนอย่างที่เกลนจอห์นสันได้พูดเอาไว้เมื่อช่วงต้นรายการการลุ้นแชมป์ในปีนี้อาจจะตัดสินกันแค่ 1 หรือ 2 คะแนนก็ได้และ 2 คะแนนที่ลิเวอร์พูลได้เพิ่มมาในช่วงพริบตานั้นมันอาจจะมีส่วนสำคัญมากๆในช่วงท้ายของฤดูกาลด้วยอดีตกองหน้าของหงส์แดงระบุทิ้งท้าย เควินฟิลิปเชื่อว่าอาดามาตาเร่จะตกลงย้ายทีมในทันทีถ้าหากมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูล เควินฟิลิปนะครับอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกชื่อดังก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังเล็งเป้าหมายในการเสริมทัพไปที่อาดามาตาเร่หลังจากที่ปีกความเร็วสูงรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อและฉีกแนวรับลิเวอร์พูลเป็นว่าเล่นจนถูกนักเตะลิเวอร์พูลรุมเข้าเตะสกัดและถูกทำฟาวล์ตลอดทั้งเกมในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้ 1-0 จากการยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของดิว็อกโอริกี โดยก่อนหน้านี้นะครับเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าอาดามาตาเร่ปีกซ้ายของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันตกอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วและมีข่าวลือว่าพวกเขากำลังมีความพร้อมที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเควินฟิลิปกล่าวว่าฟอร์มการเล่นของอาดามาตอเร่ในเกมนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำความต้องการของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าให้เร่งคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมโดยด่วนแม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่านักเตะรายนี้มีดีแค่เรื่องของความเร็วเท่านั้นแต่ก็เชื่อได้ว่าเจอร์เกนคล็อปจะสามารถสร้างความสามารถเพิ่มเติมให้กับนักเตะรายนี้ได้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านการส่งบอลหรือทางด้านการทำประตู ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในจุดที่ดีที่จะคว้านักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมนะครับและผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวอาดามาตอเร่ในราคาเพียงแค่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นแม้ว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาทางวูล์ฟแฮมป์ตันจะตั้งราคาขายอาดามาตอเร่เอาไว้สูงถึง 50 ล้านปอนด์ก็ตามทีนั่นก็เพราะในตอนนั้นสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วและอาดามาตอเร่ก็ไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ทางวูฟต้องการรักษาเอาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปอีกแล้วและพวกเขาก็พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเพื่อนำเงินเข้าสู่สโมสรเป็นอย่างมาก โดยเควินฟิลิปได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการฟุตบอลอินไซเดอร์ต่อไปว่าผมเชื่อว่าอาดามาตอเร่จะรีบคว้าโอกาสในการย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในทันที ถ้าหากมีข้อเสนอที่จริงจังเข้ามาสู่ตัวเขามาจากลิเวอร์พูลและผมก็เชื่อมั่นว่าเขาน่าจะได้รับกับบทบาทในตำแหน่งการเป็น backup ให้กับโมซาลาห์และมีเวลาลงสนามที่จำกัดเพราะเขาก็มองว่าการที่อยู่ภายใต้การดูแลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะทำให้ความสามารถของตัวเขาก้าวขึ้นไปอีกขั้นด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport ถึงอาดามา ตอเร่ในเกมที่พบกันในนัดล่าสุดที่ผ่านมาว่าอาดามาสร้างความแตกต่างในเกมนี้ได้อย่างชัดเจน ผมได้เห็นถึงความสามารถของเขาแล้วแผนการตั้งรับลึกของวูฟและโต้กลับเร็วด้วยการส่งบอลให้กับอาดามา ตอเร่นั้นมันยอดเยี่ยมมาก นักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากคนนี้และเขาก็คือผู้เล่นที่ทำให้กองหลังลิเวอร์พูลไม่กล้าที่จะดันขึ้นสูงเหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมาเพราะต้องคอยมาพะวงในเรื่องของความเร็วของอาดามา ตอเร่และเขาก็ทำผลงานได้ดีที่สุดสำหรับนักเตะวูฟแฮมตันในค่ำคืนนี้นะฮะ ซาลาห์ตอบข่าวลือที่ถูกโยงถึงบาร์เซโลนา โมเมซาลาห์นะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลก็ตอบคำถามที่ตนเองถูกโยงว่าได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาในช่วงที่ผ่านมา สัญญาของแนวรุกในวัย29 ปีกับหงส์แดงกำลังจะหมดลงในปี 2003 ที่ผ่านมานะครับก็มีกระแสข่าวในการต่อสัญญาแต่เรื่องดังกล่าวก็ควบคู่ไปกับข่าวเรื่องการย้ายทีมที่สื่อในยุโรปนะครับพยายามเล่นข่าวกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีรายงานมาว่าชาบี้เฮนเดสสนใจแข้งทีมชาติอียิปต์ไปเล่นกับทีมบาร์เซโลนาซึ่งกองหน้ารายนี้ก็ได้ตอบคำถามผ่าน MBC สื่อในบ้านเกิดของตัวเองครับ ผมได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับความสนใจของชาบี้ที่มีกับตัวของผมนะฮะซาร่าโรโบนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขที่ทีมอย่างบาร์เซโลนาแสดงความสนใจในตัวผมแต่ผมก็มีความสุขที่ลิเวอร์พูลและพวกเรานะครับไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตในตอนนี้ผมชอบเล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะมันเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทั้งนี้นะครับสถานการณ์ของซาร่ายังถูกโยงกับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยทางอาร์สรายงานมาว่าเปแอสเชพร้อมดึงตัวกองหน้าในวัย 29 ปีไปแทนที่คิเลียน เอ็มบัปเป้ในซีซั่นต่อไปครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 ธันวาคมครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ